สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะเราจะมาเกาะติดดูสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลายพื้นที่หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยในช่วงเวลานี้ก็จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะหลายพื้นที่อย่างเช่นในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองก็คงจะมีน้ำท่วมขังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดพิจิตรจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดพิษณุโลกดังนั้นค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมชลประทานนะคะจะมีบทบาทสำคัญในการดูแลหรือว่าการเก็บกับน้ำหรือว่าการระบายน้ำในช่วงเวลานี้เพื่อที่จะผ่อนคลายความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานกันนะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานคุณสุเทพน้อยไพโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านรองคะก็คือช่วงเวลานี้เนี่ยปริมาณฝนเนี่ยก็อาจจะตกบ่อยขึ้นแล้วก็มีความถี่มากขึ้นก็เลยส่งผลให้หลายพื้นที่รายการของเราก็เคยนำเสนอไปหลายๆครั้งในช่วงเวลานี้นะคะว่ามีน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็ประชาชนเองก็พยายามที่จะตื่นตัวในเรื่องของอุทกภัยว่าเอ๊ะมันจะหนักหรือเปล่าหรือว่าน้ำมันจะมามากแค่ไหน
ครับ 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 ครับผม ครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องให้ท่านรองอธิบดีได้สรุปถึงปริมาณน้ำฝนค่ะ
ครับ
ในช่วงเวลานี้ค่ะว่าเป็นอย่างไรคะ
ครับ คือช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาปกติแล้วบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกหนัก ฝนจะตกหนักในช่วงของเดือนสิงหากันยา แล้วก็จะผ่อนลงในช่วงของเดือนตุลานะครับ
ค่ะ อืม
ค่าฝนโดยรวมแล้วในบ้านเราปีนี้ยังในภาพรวมยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สามสิบ ปีอยู่นะครับ
ยังน้อยอยู่นะคะ
ยังน้อยอยู่ครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรามาถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยยังน้อยอยู่ในภาพรวมน้อยประมาณ
ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ยจะน้อยกว่าเกณฑ์ค่อนข้างจะมาก คือประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองภาคนะครับ
อื ม
ภาคเหนือก็น้อยกว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยไอ้ค่าฝนที่ตกตั้งแต่หนึ่งมกรามา แต่ถ้ามาดูนะครับ
ค่ะ
มาดูว่าฝนที่ตกเนี่ยเริ่มตกดีๆขึ้นมาเนี่ยในเดือนสิงหานะครับ
ค่ะ
นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยภาคเหนือเนี่ยมาดีขึ้นในเดือนสิงหา
อืม
นะครับ เดือนสิงหาค่อนข้างจะตั้งแต่กรกฎามาสิงหาเนี่ยจะดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
คือสูงกว่าค่าเฉลี่ยรอบสิบปีที่เกิดขึ้นรายเดือนของเดือนกรกฎาและเดือนสิงหาเนี่ยสิบเจ็ดและ
อ๋อ
เก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าดีขึ้นนะครับแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยดีขึ้นในเดือนกรกฎาแต่เดือนสิงหาน้อยลง
ค่ะ อ้าวลงอีกแล้วค่ะ
นะครับ น้อยลงนะครับ ในภาคกลางเนี่ย นะครับ เดือนกรกฎาน้อยมากๆเลย น้อยถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เดือนนี้ทำสถิติมาดีขึ้นมากแล้วนะครับมาสูงกว่าค่าที่เคยเกิดในประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ
นะครับ สำหรับภาคตะวันออกยังอยู่ต่ำกว่าค่า
อืม
เฉลี่ยที่เคยเกิดในเดือนกรกฎาติดลบนี่คือต่ำกว่า
คือติดลบเลยนะคะ ค่ะ
นะครับ ยังต่ำกว่าอยู่ครับ
ค่ะนะคะโอ้โหอันนี้เป็นเป็นปริมาณ
ครับในส่วนนี้ครับ ฮะ
น้ำฝนตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนกระทั่งถึงช่วง
ครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมปริมาณน้ำฝนเนี่ยถือว่าน้อยมากในรอบสามสิบปี
ครับ ครับและพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมการตกปีนี้ก็แปลกๆอยู่
ค่ะ ทำไมคะท่านรอง
คือฝนจะตกอยู่ตามขอบชายขอบของประเทศ
อ๋อ
ใจกลางของประเทศยังตกน้อยอยู่
ค่ะ
เริ่มมาดีขึ้นในเฉพาะใจกลางของภาคอีสานเนี่ยเพิ่งมีฝนตกนะครับโดยที่ร่องความกดอากาศเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงอาทิตย์นี้ที่นี่เองนะครับเริ่มฝนตกดีขึ้นโดยเฉพาะมีฝนแล้วในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมนะคะอันนี้เป็นสรุปในส่วนของปริมาณน้ำฝนที่ตกตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงช่วงเดือนที่แปดของปีเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับและพฤติกรรมของฝนด้วยนะครับ
ก็เปลี่ยนไป
ครับ
ซึ่งมันก็คงจะมีปัจจัยแล้วก็เหตุและผลหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ครับและเดือนกันยาเนี่ยก็น่าจะเป็นเดือนที่ฝนตกชุกอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ
และร่องความกดอากาศต่ำนะครับไอ้ร่องมรสุมเนี่ยร่องมรสุมก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวจากภาคเหนือลงมานะครับครับ
อืมนะคะถ้าจะให้ท่านรองอธิบดีได้สรุปถึงปริมาณน้ำ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขื่อนที่กรมชลประทานดูแลเขื่อนทั่วประเทศไทยทั้งหมดมีกี่เขื่อนนะคะ
ครับ เขื่อนใหญ่ๆนะครับเอาเขื่อนใหญ่ที่มีความจุมากกว่าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไปเนี่ยมีอยู่สามสิบสามเขื่อน
ค่ะ ค่ะ
กรมชลประทานดูแลอยู่ยี่สิบสองเขื่อน
ค่ะ
อีกสิบเอ็ดเขื่อนนั้นเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตดูแลนะครับเขาดูแลบำรุงรักษาแต่การบริหารจัดการน้ำนั้นส่วนใหญ่แล้วกรมชลประทานจะร่วมเข้าไปบริหารจัดการน้ำร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยกตัวอย่างเช่นจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนวชิราลงกรณ์ก็ตาม
อ๋อ ค่ะ อื
หรือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับกรมชลประทานต้องเข้าไปมีส่วนในการวางแผนการระบายน้ำนะครับ
ม ค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะวัดในส่วนของปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่ๆเขื่อนสำคัญสำคัญอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะคะหรือว่าเขื่อนสิริกิติ์เองแล้วก็เขื่อนใหญ่ๆเขื่อนอื่นๆยังสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำได้อีกมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ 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 โอ้โหครับตอนนี้ยังรองรับได้มากเลยเนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นฤดูมาฝนมันตกน้อยที่ผมเรียนไว้นะครับผมอยากให้เห็นเลยครับครับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อ่า จะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
วันที่สองกันยานะครับที่เราประเมินไว้
ค่ะ
เออน้ำนะครับที่เขื่อนใหญ่ๆที่น่าสนใจเลยเขื่อนภูมิพลเนี่ยมีแค่หนึ่งในสามของความจุเท่านั้นเองคือประมาณ
อืม ค่ะ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับยังมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นเขื่อนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ร่วมบริหารจัดการกับกรมชลประทาน
ค่ะ
นะครับในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับยังมีถือว่าน้ำน้อยมากยังไม่เกิน
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่ยิ่งน้อยไปอีกนะคะ
นี่คือในภาคอีสานที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ผมเรียนไว้ว่าพื้นที่จังหวัดขอนแก่นปีนี้ฝนตกน้อย
ค่ะ อืม
นะครับในส่วนนี้จะมีที่ชายขอบของประเทศนะครับที่ฝนดีคือในเขตของจังหวัดอุบลราชธานีคือเขื่อนสิรินธรที่อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยคือเขื่อนน้ำอูนที่จังหวัดสกลนครจะดีอยู่คือที่น้ำน้อยนะครับที่เป็นปกติแล้วก็น้อยตามธรรมชาติเขาอยู่แล้วคือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับนะครับแต่ปีนี้ในภาคกลาง
ค่ะ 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 อืม
จะเห็นได้ว่าเขื่อนทับเสลา ในเขตพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
ก็น้อยนะ
น้ำยังน้อยอยู่
อืม ค่ะ
จุดที่เราสนใจนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่ทางสื่อสารมวลชนให้ความสำคัญ
ค่ะ
คือเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางพระ
อืม
ที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ซึ่งอ่างเก็บน้ำบางพระนี้จะเป็นแหล่งน้ำสำคัญในเรื่องของการอุปโภคบริโภค
อืม ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับรวมทั้งอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลและปลาแสที่จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดระยอง
ค่ะ
ที่ ต้องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับการเกษตรแล้วการอุตสาหกรรม
อืมดื่มกินดื่มใช้ค่ะ โอ้
ซึ่งเป็นแหล่งเงินแหล่งทองของประเทศเรา
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของประแสเนี่ย ปริมาณน้ำยังเกินครึ่งนะคะ อยู่ที่หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เขื่อนประแสเนี่ยเป็นเขื่อนที่กรมชลประทานมองเอาไว้ว่าจะต้องเป็นเขื่อนหลัก
ค่ะ
ในการที่จะช่วยพื้นที่จังหวัดระยอง
อืม
เพราะเราสามารถที่จะผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสเนี่ยมาเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลซึ่งจะมีน้ำน้อยได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลาง
ค่ะ
ในการกระจายน้ำเข้าสู่ภาคส่วนต่างๆ
อื
ของพื้นที่จังหวัดระยองครับครับในส่วนนี้ครับ
ม ค่ะนะคะ แสดงว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยการระบายน้ำลงสู่ท้ายอ่างหรือว่าท้ายเขื่อนนั้นก็ยังเป็นไปด้วยความธรรมชาติ ก็คือพูดง่ายว่ายังไม่ได้มีความกังวลยังสามารถรองรับได้
คือ คือไม่ครับการระบายน้ำที่จะลงท้ายเขื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าเราจะต้องประหยัดด้วยซ้ำ
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
เราจะต้องประหยัดด้วยครับด้วยซ้ำเราต้องมีวิธีการประหยัด
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเออ ค่ะ
นะครับเราต้องมีวิธีการประหยัดเนี่ยผมต้องยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับว่าปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่ๆที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับ
อ่ะนะคะ ค่ะ เป็นยังไงนะคะ
แต่มาดูภูมิพลนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อนหรือในอ่างเก็บน้ำภูมิพลเนี่ยยังถือว่าน้อยมากต่ำกว่าในรอบห้าปีที่ผ่านมาเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำแค่
อืม
สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
ค่ะ
นะครับเป็นน้ำใช้การอยู่เพียงประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับที่นำออกมาใช้ได้เลยนะครับครับ
อ๋อ แล้วก็ที่เหลือก็
ที่เหลือจะเป็นน้ำที่ค้างอยู่ในอ่างประมาณ สามพันแปดร้อย ล้าน
ค่ะ
เราไม่สามารถเอาออกมาใช้ด้วยวิธีปกติได้
อื
ต้องใช้วิธีพิเศษอย่างอื่นนะครับ
มค่ะ นะคะ
นะครับในส่วนนี้นะครับนี่ยังต่ำกว่าใช่ไหมครับในรอบห้าปีฉะนั้น
ค่ะต่ำมาก
ประเมินได้ว่า ฝนจะตกมาอย่างไรก็แล้วแต่
ก็ยัง
ก็ยังเขื่อนนี้ยังสามารถจะเก็บกักได้ทั้งหมดถ้าฝนตกเหนือเขื่อนนะครับ
ได้อีกเยอะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ จริงๆเราพูดถึง
อย่างไรก็ไม่เต็ม
เออเพราะว่าหน้าฝนจริงๆ
อ่าอันนี้ประเมินได้เลย
ถ้าจะว่าไปเนี่ยมันน่าจะหมดตอนช่วงเดือนตุลาคม ถึงแม้ว่าในตั้งแต่วันนี้เดือนกันยายนจนกระทั่งถึงปลายเดือนตุลาคมฝนตกลงมาอย่างหนัก
ครับ ฝนไม่หมดครับแต่จะเริ่มลดน้อยลง
ค่ะ อืม
ปกติแล้วในอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วจะสามารถเนี่ยมีฝนตกนะจะมีฝนตกในตามธรรมชาติไปถึงเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำ
อ๋อค่ะ
นะครับในส่วนนั้น
แต่ก็ยังสามารถรับน้ำได้อยู่นะคะ
เขื่อนสิริกิติ์นะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันที่น่าสนใจเพราะเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่จะต้องให้
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ภาคกลางเราโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องใช้น้ำจากสองเขื่อนนี้
อืม ค่ะ อ๋อ
เป็นหลักเลย
ค่ะ
เขื่อนสิริกิติ์ก็เช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันปัจจุบันปริมาณน้ำยังต่ำกว่าในรอบห้าปี
อืมน้อยมากค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับมีน้ำอยู่แค่ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความจุเขา
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับปัจจุบันมีแค่แค่นี้เองฉะนั้นประเมินได้เลยว่ายังมีช่องว่างเหลือที่จะเก็บน้ำหรือเก็บน้ำฝนที่จะตกเหนือเขื่อนได้ทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ โอ้
นะครับโดยไม่เต็มแน่นอน
ค่ะนะคะ
โดยไม่เต็มแน่นอนนะครับนะครับในส่วนนี้
ค่ะ ในสองเขื่อนทั้งเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็เขื่อนภูมิพลซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนสำคัญ
ครับ
แล้วก็เขื่อนใหญ่ที่หลายคนก็ให้ความสนใจด้วยแล้วก็คนภาคกลางก็จะใช้น้ำจากสองเขื่อนนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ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 
อ่า นะคะทีนี้
เราประเมินนะนี่เราประเมินว่า
ค่ะ
หลังจากสิ้นฤดูฝนแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากสิ้นฤดูฝนแล้วนี่ผมประเมินเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะต้องดูพฤติกรรมฝนที่จะตกในช่วงเดือนกันยาตุลาอีกนะครับจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์
อืมค่ะ ค่ะ
ว่าจะเป็นอย่างไรรวมทั้งอนาคตจะมีพายุจรหรือไม่นะครับในส่วนนี้อันนี้ผมประเมินจากฝนที่ตกตามฝนจากมรสุมปกติก่อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีน้ำที่เกินเกณฑ์ดีมากๆนะครับที่ดีมากๆอยู่แค่สี่เขื่อนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วสี่เขื่อนนี่ก็จะอยู่แบบรอบนอกทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
นอกนั้นนะครับ จะอยู่รอบนอกทั้งนั้นเลย
นะคะ
นะครับแต่ก็เป็นเขื่อนที่มีความสำคัญคือประแสที่ผมเรียนไว้ในพื้นที่จังหวัดระยองเพราะจะเป็นแหล่งน้ำสำรองสำคัญของคนจังหวัดระยอง
อ่าที่เราบอกไปค่ะ อื
ของแหล่งอุตสาหกรรมของ
ม ค่ะ
ของไอ้พืช ไม้ผลนะครับไม้ผลที่มีความสำคัญของประเทศทั้งหมดเลย
อ่า ค่ะ
นะครับจะมีเขื่อนสิรินธรที่อยู่ชายขอบที่ผมเรียนไว้พื้นที่เพาะปลูกก็น้อย
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่จะเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
นะครับในส่วนส่วนน้ำอูนจังหวัดสกลนครนั้นอันนี้จะเรื่องของการเกษตรโดยตรงนะครับในส่วนกิ่วข้อหมาก็จะเรื่องของการเกษตรโดยตรงเช่นเดียวกันืนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นว่าเห็นไหมมีน้ำดีอยู่เพียงหกเขื่อนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อ ม ใช่ค่ะ
นะฮะที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับท่านเองส่วนใหญ่แล้วก็ยังมีอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับเอ้ยไม่ใช่เกณฑ์พอใช้แค่สามอ่างนะครับ
ก็จะอยู่ในปริมาณที่ต่ำอืม สามแห่ง แล้วก็ปริมาณน้อยนี่อยู่ที่ศูนย์แห่ง
ไม่ ไม่ใช่ครับด้านนี้ครับ
ไม่ได้อยู่ อ๋อ ด้านนู้น
เกณฑ์น้ำดีอยู่สิบหกแห่งนะครับเกณฑ์น้ำดีคือสีฟ้านะครับในปีห้าเจ็ดนี่ผมเทียบกับปีห้าหกนะครับ
อ๋อโทษนะคะ ค่ะ อ๋อ
นะครับปีห้าเจ็ดเนี่ย ก็จะมีน้ำที่ดีมากๆอยู่แค่สี่อ่าง
ค่ะ
นะครับเกณฑ์น้ำดีอยู่เพียงสิบหกอ่างคือสีน้ำเงินเนี่ย
สิบหก อ๋อ
นะครับ
แล้วก็พอใช้อยู่ที่เก้า
เกณฑ์น้ำพอใช้เก้าอ่างนะครับเก้าอ่างส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ของ
นะคะ
ภาคอีสาน
อ๋อ แล้วก็น้ำน้อยอยู่ที่สี่แห่ง
นะครับ ครับน้ำน้อยจะเป็นอยู่สี่แห่ง
ค่ะ
นะครับจะเป็นบางพระนะครับ
อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะอ่า
นะครับ ให้เห็นครับนี่เปรียบเทียบจากปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำดีมากๆเลย
ปีห้าหก น้ำเยอะมากดูสีแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับโดยเฉพาะในอีสานใต้
ค่ะ
ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ด้านภาคตะวันตกเราปีนี้ภาคตะวันตกจะเห็นได้ว่า
ค่ะ อืม
เขื่อนวชิราลงกรณ์และเขื่อนศรีนครินทร์
อืม
น้ำน้อยมากเห็นไหมครับ
ค่ะ นะคะ
ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนี่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานิดเดียวเองคือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะนะคะปกติตรงกลางในส่วนของเขตภาคกลางเนี่ยนะคะแล้วก็ภาคตะวันตกเนี่ยนะคะแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบสีแดงปริมาณน้ำก็จะดีมากๆแต่ว่า
ครับ คือถ้าสีแดงดีมากๆแต่ปีนี้เราประเมินแล้วไม่ค่อยดี
สีน้ำเงินเนาะกับสีเขียวค่ะ
ไม่ค่อยดีเลยถึงแม้จะดูแล้วนะครับว่าเดือนปลายเดือนสิงหาฝนตกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
อืม
นะครับฝนยังไม่ให้ปริมาณที่มากพอแล้วก็ยังไม่ตกเหนือเขื่อนมากพอ
ค่ะนะคะแต่ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดถึงในประเด็นของการระบายน้ำลงท้ายอ่างแล้วก็ท้ายเขื่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านรองอธิบดีบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องไปซ้ำไป
นะครับในส่วนนี้ ครับ ครับผม ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขยายความตรงนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.